วิดีโอที่ทุกคนกำลังจะได้ดูต่อจากนี้นะคะ แจนถ่ายขึ้นมาตอนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ iOS สิบแปด Public Beta หนึ่ง นะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน แต่พอกำลังจะปล่อยตอนนี้นะคะ Apple เขาก็ได้ปล่อยอัปเดต Beta สอง แล้วก็ สาม นะคะ จนถึงตอนนี้ล่าสุดแล้ว iOS สิบแปด Public Beta สี่ ค่ะ ขอบ่นเลยว่าปล่อยถี่มากๆ ทุกอาทิตย์เลยจริงๆ ตามอัปเดตแทบจะไม่ทันกันแล้วค่ะ แต่ในคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้ดูนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อมูล Beta หนึ่ง แต่ก็เป็นข้อมูลเนี่ยที่แจนและทีมงานนะคะ ได้รวบรวมมาอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ถือว่าเป็นการรวบรวมไปเลยกันว่าตั้งแต่ Public Beta หนึ่ง มาจนถึง Beta สี่ เนี่ยเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง เอาเป็นว่าแจนเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ จะคอยเติมให้แจนในอดีต ว่าตรงไหนเนี่ยที่มีอัปเดตเพิ่มเติมบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แจนในอดีตพูดไว้ว่าอะไรบ้าง ผ่านมาแล้วนะคะ หนึ่ง อาทิตย์กับ iOS สิบแปด Public Beta มีอะไรใหม่บ้าง อะไรที่ใช้ได้แล้ว อะไรที่ยังไม่สามารถใช้ได้ ชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบอะไรบ้าง จะลองใช้มัน หนึ่ง อาทิตย์แล้วค่ะ ซึ่งถามว่าบุคคลทั่วไปจะสามารถใช้ iOS อันนี้ได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกก่อนว่าเขายังไม่ปล่อยออกมาแบบสาธารณะนะคะ ดังนั้นถ้าคุณโหลดไปใช้งานเนี่ยสามารถใช้ได้ แต่ก็อาจจะมีบั๊กบ้างเล็กน้อย เพราะจริงๆ แล้วเขาทำมาเพื่อสำหรับ developer ในการเอาไปพัฒนากับแอปพลิเคชัน เพื่อใช้กับ iOS ล่าสุดได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ ในช่องเราเนี่ยเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับ Siri ในอนาคตไปแล้วนะคะ ซึ่งพี่ซีเป็นคนพูดเรื่องนั้นนะสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะ เดี๋ยวแจนจะโพสต์ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ เอาล่ะ กลับมาที่ฟีเจอร์ที่มาทดสอบกันในวันนี้ดีกว่า เริ่มจากฟีเจอร์แรกเลยค่ะ ที่แจนชอบที่สุด มันคือเรื่องของ Home Screen Customization ในที่สุดค่ะทุกคนเราสามารถตกแต่งหน้าจอ Home ของเราได้แล้ว สาวก iPhone เกือบทุกคนแหละคงเฝ้ารอฟีเจอร์นี้กันมานานมากๆเนาะหลังจากที่คนอื่นเขาทำไปได้แล้วนานจนแบบรู้สึกว่าโอ้โห ต้องอยู่กับหน้าจอ Home แบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า แต่วันนี้มันถึงแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันของเราแล้ว คือเราสามารถเปลี่ยนสีไอคอนของแอปได้แล้วนี่นะคะ กดค้างไว้ตรงนี้นะคะจนมันสั่นๆ ให้จิ้มที่มุมซ้ายบนค่ะ แล้วก็คำว่า customize มันก็จะสามารถเลือกได้นะว่าเราเนี่ยอยากให้มันเป็น small คือแอปเล็กๆ หรือว่า large เพราะมันเป็น large ปุ๊บเนี่ยด้านล่างตรงเนี้ยมันจะไม่มี text แล้ว และนี่นะคะก็จะเป็นสีนะคะที่เราสามารถปรับแต่งไอคอนต่างๆ ได้นะ ส่วนตัวแจนอะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบแบบปรับแต่งสีแอปพลิเคชันเท่าไหร่ เพราะว่าสมองอ่ะมันใช้จำกับเรื่องสีไปแล้ว บางทีรู้สึกว่าแบบเอ้ยสีเขียวนั่นคือแอปไลน์อะไรเงี้ย จริงๆ อยากจะโชว์อีกอันนึงนะคะ อันนี้คือเลือกสีตามที่แจนต้องการ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบมี background wallpaper ที่เขาชอบอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยอยากให้ตัวไอคอนแอปมันเป็นแบบ blend ไปกับ background เราสามารถดูดสีได้ด้วยนะ ก็คือจิ้มตรงนี้ได้เลย ให้มันเข้ากับ background ของคุณเผื่อใครเลือกสีไม่เก่งนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ปัญหาของมันก็คือมันเป็นการเหมือนแบบบังคับให้ไอคอนแอปทุกอันเปลี่ยนสีหมดเลย คุณไม่สามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ หรือเปลี่ยนสีเฉพาะอันได้ อย่างที่สองนะคะแจนขอรวบเลยแล้วกัน คือมันจะมีโหมดที่เรียกว่า dark mode light mode แล้วก็ automatic mode นะคะ นี่เห็นปะ dark light automatic นะคะ dark mode นะคะ มันจะต่างจาก dark mode ที่เราเคยชินกันนิดหน่อย ก็คือมันจะปรับสีภาพพื้นหลังของเราให้มืดลงนิดหน่อย แล้วถ้าไอคอนแอปไหนนะที่รองรับ dark mode มันก็จะเปลี่ยนสีพื้นหลังเนี่ยเป็นสีดำเลย แต่ถ้าเป็นช่วง beta ตอนนี้อาจจะเป็นขาวบ้างดำบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งตกใจไปอ่ะสมมติจะเลือก dark ให้ดูเห็นปะมันจะมีบางแอปที่มันเป็นอย่างเงี้ยสังเกตดีๆนะ อันนี้คือ สีขาวใช่ป่ะ อันนี้คือสีดำ อันไหนที่มันเปลี่ยนเนี่ยแอปของ Apple ทั้งหมดมันก็ถูกเปลี่ยนสีเป็นเป็นสีดำหมดแล้วนะคะ ส่วน Light Mode ค่ะ อ่านี่คือ Light Mode นะ Light Mode ก็จะเป็นโหมดปกติที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ ส่วน Automatic นะคะ Automatic Mode เนี่ยจะเปลี่ยนไปตามเวลา เวลากลางวันก็จะเป็น Light นะคะ กลางคืนก็จะเป็น Dark นั่นเอง ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าอยากสีตัวเองไป tint นะคะ ถ้าชอบขาวๆไป Light ถ้าชอบดำๆไป Dark ถ้าอยากให้มันปรับอัตโนมัติตามเวลาให้ไป Automatic ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นไฮไลท์ของ Customization เลยของ iOS สิบแปด ก็คือทุกคนอาจจะเคยชินกับหน้าตาโทรศัพท์มือถือที่แอปเต็มๆแบบนี้ใช่ปะเราจะไม่สามารถปล่อยให้มันมีว่างๆแบบนี้ได้ แต่ตอนนี้เราสามารถวางแอปตรงไหนก็ได้ตามอิสระของเราแล้วนะคะ สมมุติว่าอาจารย์อยากวาง อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู เอามาวางตรงนี้ เอาอันนี้มาวางตรงนี้ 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 จริงๆ มันไม่ได้แบบอิสระมากขนาดนั้นหรอก เพราะว่าจริงๆ มันก็ยังมี grid ของมันอยู่นะ เราก็สามารถเลือกวางเอา มันก็จะมีแบบบรรทัดที่ชัดเจนของเขาอยู่ค่ะ
และ Public Beta สาม นะคะ ไอคอนแอปต่างๆ ของ Apple เองเนี่ย อย่างแอป Maps นะคะ ก็เปลี่ยนสีไปนิดนึงแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างของ Third Party เนี่ย อย่างพวก Facebook YouTube แล้วก็พวก Telegram เนี่ยเขาก็เริ่มรองรับ Dark Mode เหมือนกันแล้วค่ะ และใน Public Beta สาม นี้นะคะ เขาก็เพิ่ม Dynamic Wallpaper มาให้เราด้วย เป็น Wallpaper ที่เปลี่ยนสีไปตามเวลาของแต่ละวันค่ะ ใน Public Beta สี่ นะคะ เขาเพิ่มการรองรับเรื่องของ Notification ที่จะแสดงผลของ Dark Mode App Icon เนี่ย มาให้เราแล้วด้วยค่ะ
เดี๋ยวเจนจะให้ดู Control Center นะ ลากออกมาฟึบ เห็นปะนี่คือหน้าตา Control Center นะคะ ลากลงมาแบบเดิมเลย แต่หน้าตามันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ Control Center เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น สาม หน้า ถ้าเลื่อนมาอีกหน้าหนึ่งนะคะก็จะเป็นเพลง เลื่อนมาอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นการควบคุมสัญญาณต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิด Airplane Mode AirDrop Wi-Fi Cellular Bluetooth นะคะ Personal Hotspot วี พี เอ็น นะคะ แล้วก็ Satellite สำหรับแจนนะ เป็นคนที่ใช้ AirDrop บ่อยมากๆ ก็แอบดีใจนะคะ ที่เราไม่ต้องมานั่งกดแบบจิ้มค้างนึกออกปะปกติเราจะกดแบบสมมติอย่างนี้ แล้วก็จิ้มค้างไว้แล้วถึงเข้า AirDrop ใช่ปะเราสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็สไลด์เอาแบบนี้ก็เจอเลยนะคะ สิ่งที่อยากจะแชร์ทุกคนดูนะ คือจริงๆ หน้านี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่นะคะ เราสามารถ customize ได้หมดเลย ก็คือเข้ามาที่หน้าบวกตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนไป พอเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้มากดตรงคำว่า add control พอ add control นะคะ ก็จะมีตัว control ต่างๆ ตัวแบบ shortcut ต่างๆ ที่เราใช้เป็นประจำอะเราก็สามารถเลือกเข้ามาอยู่ตรงข้างหน้าได้ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะที่เขามีให้ดูเนี่ย มันก็จะเป็นเฉพาะของ Apple เท่านั้นนะ ส่วนใน Keynote ค่ะ เขาก็มีโชว์ให้ดูแหละว่า third party สามารถทำได้ ดังนั้นก็ต้องรอให้ iOS สิบแปด เนี่ยปล่อยแบบทางการก่อน เราอาจจะเห็นแอป third party ที่มารองรับใน Control Center ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ทำให้ง่ายขึ้นคือเราสามารถเอาพวก Home Control ต่างๆ เผื่อใครใช้ Smart Home เยอะๆนะ ก็สามารถเอาไปไว้ตรง Control Center ของเราได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โบนัสเล็กๆ น้อยๆนะคะ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน Keynote แต่จะเห็นว่าข้างบนตรงนี้นะ มีปุ่มเปิดปิดแล้ว ดังนั้นนะคะไม่ต้องนั่งกดปุ่มเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ พวกไฟฉายนะคะ ก็มีการปรับ control ความเข้มความสว่างความกว้างของแสงได้นะคะ จริงๆ ส่วนตัวยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาไว้ ทำอะไรแต่ว่าก็เป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมที่เราสามารถเอามาใช้งานได้ค่ะนี่อาจจะเป็นเพราะว่าแบบถ้ามันอย่างเงี้ยแสงก็อาจจะสว่างน้อยลง แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราอาจจะแบบแสงพุ่งตรงทางเดียวก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ หน้าจอที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ยที่มีรูปไฟฉายกับกล้อง ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดิมแล้วนะ เราสามารถเปลี่ยน สอง ไอคอนนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จันรอจันอยากให้มันเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้ประจำได้ เช่นแบบว่าเวลาเราซื้อของจ่ายตังค์ต่างๆเนี่ยเราทำแบบการสแกน คิว อาร์ code ใช่ไหมคะ ถ้าตรงนี้เป็นแอปธนาคารแล้วเราสามารถฟุบทีเดียวแล้วจ่ายเงินได้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย เพราะว่าเราไม่มี Apple Pay ใช่ไหมล่ะ
ใน part นี้ค่ะทุกคน iOS Public Beta สี่ เขาเพิ่มปุ่มบลูทูธแยกขึ้นมาแล้วนะ ไม่ต้องไปรวมอยู่ใน Connectivity แล้ว ดังนั้นค่ะ มันก็ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวแจนนะคะ ค่อนข้างชินกับแบบเก่า พอเอามาวางข้างหน้าแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องรอดูต่อไปว่า พอเราใช้นานๆแล้วเนี่ย เรารู้สึกยังไงค่ะ จะชินมือหรือเปล่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่คิดว่าสาวๆที่ใช้ iPhone น่าจะชอบก็คือแอป Photo เขาอัปเกรดมาใหม่แล้วค่ะ หน้าตาไฉไลกว่าเดิมด้วยค่ะ เราก็จะสามารถซูมออกเพื่อดูรูปภาพโดยรวมได้ดีขึ้นนะ แล้วก็มีการจัดหมวดหมู่แบบอัตโนมัติให้เราด้วย แยกตามวันเดือนปีอย่างเดิมนะคะ และที่เพิ่มขึ้นมาคือการจัดตามประเภท เช่น ภาพ capture หน้าจอ แยกกลุ่มคน การแชร์รูปทั้งเซตนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้นะเราเข้ามาที่คอลเลกชันหนึ่งของแจนละเราก็สามารถกดแชร์ได้นะคะแชร์ photo มันก็จะแชร์หมดเลยเห็นปะรูปทั้งหมดที่อยู่ในนี้มันก็จะแชร์ให้เราหมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่จะรู้สึกชอบอ่ะก็คือพวก map แหละ มันก็จะสามารถดูได้ว่าเราไปถ่ายรูปที่ไหนมาบ้าง ก็จะขึ้นให้ในนี้นะคะ แต่ไฮไลท์สำคัญนะคะ มันอยู่ที่การค้นหารูป ถ้าสมมติเราพิมพ์คำว่ามือถือลงไปเนี่ย มันก็จะโชว์รูปภาพทุกภาพที่มีมือถือนะ อ่ะ ตรงนี้ค้นหาเลย search เขียนว่า smartphone เห็นปะ รูปทุกรูปที่เป็นเกี่ยวกับมือถือก็จะขึ้นมาหมดเลย
ใน Public Beta สาม นะคะไอคอนแว่นขยายเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินแจนว่านะเพื่อที่จะสามารถมองเห็นได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
ต่อมาคือ Password ค่ะ แอปใหม่ของ iOS สิบแปด นะ ชื่อเรียบง่ายเกินคาด มันคือแอปที่รวมพวก Passkey หรือ Keychain ต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่แล้วนั่นแหละ มาอยู่ในหน้าต่างที่ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เราสามารถเข้าไปดูรหัสของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ มันเคยมีอยู่แล้วเนาะ แต่มันไม่ได้ทำแอปแยก ตอนนี้เขาก็มีแอปแยกขึ้นมา การมีแอปพวกเนี้ยมันก็ทำให้เราเข้ามาดูได้ แล้วก็สามารถช่วยจดจำแทนเราได้เหมือนกันค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรูปกุญแจนะคะ กดเข้ามาปึ้ง อันนี้ Auto Fill ก็คือการที่แบบว่ามันจะเติมให้เรานะคะ ก็สามารถเปิดได้ว่าให้มันเข้าไปที่ไหนบ้าง รหัส Wi-Fi เห็นปะก็จะมีรหัส Wi-Fi ทั้งหมดที่แจนเคยเข้า ว่ามีที่ไหนอะไรบ้างเนี่ยก็จะสามารถดูได้ มันก็จะสามารถแชร์ network ได้ว่าแบบเอออันนี้คือ network อะไรโชว์ network คิว อาร์ ก็จะเป็นยิบย่อยอะละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองอะถ้าสมมติดูตรงนี้เห็นปะมันก็แยกให้ดูแล้วว่า Code Security Delete Wi-Fi Passkey เนี่ยมันก็จะมีให้ดูหมดเลย นอกจากนี้นะคะยังมีฟีเจอร์ในการแชร์รหัสผ่าน เช่น Netflix หรือแม้แต่รหัส Wi-Fi เนี่ยก็สามารถเปิดเป็น คิว อาร์ code เมื่อกี้แหละที่แจนเปิดให้ดูนะคะก็สามารถแชร์รหัสเนี่ยไปให้เพื่อนได้เลยนะก็สะดวกดีค่ะและหลายคนอาจจะงงนะว่า Keychain Passkey Password อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะมันต่างกันยังไงใช่ไหมให้ลองนึกว่า Keychain คือกระเป๋าตังค์ในนั้นนะคะมีข้อมูลที่มีค่าเช่น ไอ ดี Password และข้อมูลบัตรเครดิต ส่วน Passkey นะคะก็คือบัตรเครดิต ที่จะเข้าถึงข้อมูลพวกนี้มาใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ สแกนหน้าทีเดียวเสร็จเลย ส่วน password นะคะคือเครื่องมือส่องในกระเป๋าตังค์ว่าเรามีเก็บอะไรไว้บ้าง ประมาณเนี้ยก็คิดว่าอาจจะทำให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ อีกอันนึงนะคะที่เป็นฟีเจอร์โปรดแต่ไม่ใช่ของแจน เป็นฟีเจอร์โปรดของทีมงานก็คือ game mode ค่ะทุกคน เมื่อเราเปิดเกมขึ้นมา iOS สิบแปด นะจะเข้า game mode ให้ทันทีแบบอัตโนมัติเลย ซึ่งจะโฟกัสการใช้ ซี พี ยู ไปที่เกม แล้วก็เพิ่มการตอบสนองต่ออุปกรณ์บลูทูธค่ะ เพื่อเป็นการตอบสนองที่ดียิ่งขึ้นแบบหูฟังหรือจอยเกมนะคะ นั่นแหละก็ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูกันต่อนะคะที่แอป Message กันบ้างนะ เอาจริงๆ คนไทยไม่ค่อยใช้แอปนี้เท่าไหร่ในการสื่อสารกันเนาะ ส่วนมากก็จะใช้ ไลน์ กันเป็นหลัก แต่แจนก็อยากจะลองแนะนำให้ทุกคนเปิดใจใช้ดูนะ เพราะว่าแจนชอบมากในการที่แบบส่ง message ส่งรูปส่งสติ๊กเกอร์กับเพื่อนเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปอันดับแรกเลยคือระบบ อาร์ ซี เอส Support นะคะ สะพานเชื่อมต่อระหว่าง bubble สีฟ้าและสีเขียวนั่นเองอะถ้าเราให้ฟังสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ ก็คือ มันคือการส่งข้อความร่วมกับระบบ Android ได้ดีขึ้น ส่งข้อความภาพหากันได้ในความเร็วที่สูงขึ้นนะคะ รวมไปถึงเห็นเวลาที่อีกฝ่ายกำลังพิมพ์ข้อความอยู่ด้วยนะคะ เราจะรู้ว่าเวลาเขาพิมพ์แล้วเขาไม่กดส่งเนี่ย เอ๊ะ อะไรวะ พิมพ์อยู่หรือเปล่าหรือจะส่งอะไรหรือว่าเอ๊ะคิดหนักหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะเห็นหมดทุกแบบทุกอิริยาบถที่เขากำลังจะทำนะคะ นอกจากนี้ค่ะเขายังมี Tap Back ด้วยนะคะ คือเหมือนการกดไลค์ข้อความ แต่ก็จะทำได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็สามารถตั้งเวลาส่งข้อความได้ก็เป็นฟีเจอร์ที่สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะส่งข้อความไปแบบ Happy Birthday สมมติว่าเราอยากจะเป็นคนสุดท้ายหรืออยากจะเป็นคนแรกของคนเนี้ยเราก็จะสามารถตั้งเวลาได้เลย เพื่อที่จะได้แบบเป๊ะตรงเวลานะคะ แล้วยังสามารถ customize ข้อความได้อีกหลายแบบนะคะ ทั้งตัวหนาตัวเอียง หรือแม้แต่การใส่ text effect นะคะ เคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยก็ทำได้หมดเลย
ใน Public Beta สอง นะคะเขามีอัปเดตให้ อาร์ ซี เอส สามารถใช้ได้กับหลายเครือข่ายสัญญาณมือถือมากขึ้น แล้วก็ Public Beta สาม เนี่ยเขาจะเปลี่ยนหน้าตาเมนูเปิดปิดของ อาร์ ซี เอส นิดนึงค่ะ แล้วข้างล่างเนี่ยจะเขียนแจ้งเตือนไว้เลยว่า อาร์ ซี เอส ใช้ Cellular Data นะ หมายความว่าเขาต้องแชร์ข้อมูลนี้ให้กับผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเรา ก็เป็นเรื่องของ Privacy นะคะที่ Apple เนี่ยมักจะระวังเป็นพิเศษนั่นเอง
และของมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในระบบของ iOS สิบแปด ก็คือการซ่อนแอปนั่นเอง เฮ้ย นี่มันดีหรือไม่ดีนะเนี่ย จะซ่อนทำไมนะ ซึ่งมันจะมี สอง ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ ก็คือการล็อกและก็การซ่อน โดยใช้ Face ไอ ดี เป็นหลักค่ะ เราสามารถกดค้างไว้นะ แล้วก็ require passcode ก็ได้นะคะ สมมติจะต้องการซ่อนด้วย หาแอป ทีนี้ก็สงสัยใช่ปะว่าเราจะไปหาแอปไลน์จากที่ไหน มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ hidden ตรงนี้ ตึ้งพอกดเข้ามาปุ๊บ เราก็ต้องใส่รหัสอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอแอปพลิเคชันที่เราซ่อนไว้ตรงนี้ค่ะ
ส่วนใน Public Beta สอง เนี่ยมีการอัปเดตให้มองเห็นไอคอนที่อยู่ในโฟลเดอร์ Hidden แล้วนะคะ
เมื่อกี้อธิบายนะทั้ง Hide แล้วก็ Require Passcode ไปแล้ว แต่เราสามารถเลือกอย่างเดียวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สมมติว่า TikTok เนี่ยจะกดค้างไว้ใช่ป่ะ เราสามารถให้มันกด Require Passcode ได้ นี่ Require Passcode เห็นไหมคะ ทีเนี้ยแอป TikTok อ่ะมันก็จะ require passcode เลย ถ้าแจนกดเข้าไปปึก ทีนี้คุณก็ต้องใส่รหัสก่อน มาถึงอันสุดท้ายค่ะ ฟีเจอร์ที่แจนเล่นนานที่สุด ใช้เวลาด้วยมากที่สุด นั่นก็คือฟีเจอร์เครื่องคิดเลขค่ะ ในส่วนของ Math Note นะคะ มันคือการทำให้เรื่องเลขเนี่ยกลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาทันที เราจะรู้สึกว่าเราไม่กลัวเลขอีกต่อไปอะโจทย์อะไรขึ้นมาปุ๊บเราก็คิดได้ สูตรที่เรียนมาลืมแล้วไม่เป็นไร เพราะว่าแอปเครื่องคิดเลขเนี่ยมันจะทำให้เราได้หมดเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบมหัศจรรย์มากๆอะนอกจากตัวเลขแล้วยังมีภาพนะที่ช่วยให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ นี่นะคะหน้าตาของเครื่องคิดเลขปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคน แต่ตอนนี้มันก็จะมีขึ้นให้เราเลือกแล้ว สมมติว่าเป็น scientific เนี่ยก็จะมีพวกแบบเครื่องคิดเลขแบบสูตรอะเราจะสามารถใส่เข้าไปได้นะคะ อันนี้ก็ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือเนี่ยที่แจนบอก Math Note เราจะสามารถเขียนได้ เช่นแจนเขียนสอง root เก้าบวกห้าลบเจ็ดเท่ากับสี่ อันนี้คือเป็นสามเป็นหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเจ็ดเป็นสี่ทุก แต่ก็พูดตามตรงว่าอาจจะไม่ค่อยสนุกเวลาอยู่บน iPhone ของเราเนาะ ถ้าสมมติคุณไปใช้งานใน iPad เนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันสนุกขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย ซึ่งแจนเชื่อแหละว่าบางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วมันถอดสมการได้หรือเปล่า เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่สามารถถอดสมการได้นะ แต่ในอนาคตเชื่อว่าทำได้แน่นอน เพราะว่าก็ทำแบบนี้แหละมาเพื่อให้เราสามารถช่วยคิดเลขต่างๆได้ ก็ต้องรอเขาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากส่วนของ Math Note แล้วนะคะ ตรงเครื่องคิดเลขธรรมดาก็จะมีส่วนที่เรียกว่า History เพิ่มขึ้นมาให้เราด้วยนะคะทำให้เราแบบสามารถย้อนกลับดูได้ด้วยว่าเราคิดอะไรไว้นะ นอกจากนี้ค่ะก็เป็นส่วนของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆนะคะ เช่น Apple ไอ ดี ใน iOS สิบแปด เนี่ยจะเรียกว่า Apple Account เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแอป Safari ค่ะเขาเพิ่มฟีเจอร์ Reader ทำให้เราสามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังของเว็บ หรือว่าเปลี่ยนขนาดฟอนต์ได้ มี สอง ไซส์นะคะ คือเล็กกับใหญ่ ก็แล้วแต่ว่าคุณอาจจะชอบดูตัวหนังสือใหญ่ๆก็สามารถปรับได้นะคะ แอป Calendar นะคะ ก็จะเพิ่มฟีเจอร์ย่อขยายด้วยปลายนิ้วของเรา สามารถดูภาพกว้างได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ปกติเราก็จะเห็นประมาณนี้เราก็ต้องกดเข้าไปดูว่านี่คืออะไร แต่เราก็สามารถเนี่ยเราก็จะเห็นแหละในแต่ละวันว่าเรามีอะไรทำบ้างนะ ก็จะสามารถซูมดูได้นะคะ ก็ง่ายขึ้นสำหรับคนที่มีตารางงานแบบแน่นๆนะคะ ในส่วนของ Setting ค่ะ ก็จะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เช่น Accessibility หรือเครื่องมือช่วยเพิ่มการเข้าถึงนะคะ จะมีสิ่งที่เรียกว่า eye tracking นั่นเองนะ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ แล้วเปิดใช้งานได้ มันจะเหมือนกับว่าเรามีเมาส์อยู่ในจอ แต่ควบคุมโดยลูกตาของเรา เราใช้ตาในการมองเนี่ย ฟีเจอร์นี้ยังอยู่ในช่วงของ beta เท่านั้นนะคะ เท่าที่จะลองมันยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ แต่ว่าใครอยากลองเนี่ยก็สามารถลองดูได้ จริงๆแล้ว feeling ของมันเนี่ยมันก็เหมือนทำเหมือนแบบ Apple Vision Pro ที่เราใช้ตาของเราในการเป็นแบบเมาส์ในการควบคุม control ต่างๆใช่ไหมคะ ลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่ามีผู้ที่บกพร่องทางด้านแบบแขนหรือมือต่างๆเนี่ยที่เขาไม่สามารถใช้ได้จริงๆเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้ตาในการ control ต่างๆ ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นฟีเจอร์ที่เขาทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีความบกพร่องต่างๆนั่นเอง ให้เขาสามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ หรือเข้าถึงอุปกรณ์ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ฟีเจอร์แปลกๆอีกอันนึงนะคะ เรียกว่า Vehicle Motion Cues ค่ะ หรือแปลง่ายๆก็คือฟีเจอร์แก้เมารถนั่นเอง นี่นะคะ ให้เลื่อนเข้ามาที่ Control Center แล้วกดตรงนี้แล้วกด on มันก็จะมีจุดๆขึ้นมาเนี่ยหกจุดอยู่บนหน้าจอนะคะ ถามว่ามันทำงานยังไง คือสมมติจันเล่นจออยู่ใช่ปะสมองคิดว่าเราอยู่กับที่ แต่สิ่งที่เราอยู่มันไม่ได้อยู่กับที่ มันถูกเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยการมีจุดพวกนี้มันจะทำให้เรารู้สึกได้ว่า โอเค มันขยับอยู่นะ สมองเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจุดพวกนี้มันไม่ได้อยู่กับที่นะ เรากำลังนั่งอยู่บนเรือที่มันขยับอยู่ พวกนี้มันก็จะขยับไปด้วยเห็นปะเรียกว่าเป็นการช่วยลดอาการเมารถได้นะคะ ถ้าใครเมาก็สามารถลองกดดูได้เผื่อมันจะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณแบบหายจากการเมาได้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็เป็นเล็กๆน้อยๆค่ะที่เขาทำมาเพื่อใส่ใจผู้ใช้งานนะคะ
และใน Public Beta สี่ ค่ะแอป Music จะเปลี่ยนหน้า Browse นะคะ ให้เป็นคำว่า New แทน พร้อมกับเปลี่ยนหน้าตาในหน้าต่างเนี้ยนิดหน่อยค่ะ
สุดท้ายนี้อยากรู้ไหมคะ ใครไม่ได้ไปต่อกับ iOS สิบแปด iOS สิบแปด นะคะ จะสามารถใช้ได้กับ iPhone เอส อี สอง หรือว่า เอ็กซ์ เอส เนี่ยขึ้นไปนะ ดังนั้นมันคือโทรศัพท์มือถือที่ใช้ชิป เอ สิบสอง Bionic ต่ำกว่านั้นจะไม่สามารถอัพได้ แปลว่าโทรศัพท์มือถือใครที่สามารถอัปเดตมาถึง iOS สิบเจ็ด ได้แล้วเนี่ย จะสามารถใช้งาน iOS สิบแปด ได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองค่ะ
สำหรับอัปเดต iOS สิบแปด Public Beta หนึ่งถึงสี่ เนี่ย มัดรวมกันทีเดียวก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะแปลกไปจากปกตินิดหน่อยที่ต้องย้อนเวลาไปเล่า แล้วเติมจากอนาคตเรื่อยๆนะคะเอาเป็นว่าถ้า iOS Public Beta สิบ ออกมาเมื่อไหร่นะคะแจนก็จะรวบรวมให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เลย <laughs> เยอะเกินไป เอาเป็นว่าเผื่อใครสงสัยนะคะว่าทำไมไม่เล่า Beta สิบแปดจุดหนึ่ง แจนขออธิบายตรงนี้แล้วกันนะคะว่าไม่แนะนำนะคะให้คุณดาวน์โหลด Developer Beta มาเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อาจจะใช้กับบางแอปไม่ได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าคนทั่วๆไปอยากจะลองใช้งาน แนะนำให้ใช้ตัว Public Beta แต่ก็ต้องให้ความสำคัญเลยนะ ต้องแบบเน้นย้ำคำนี้ว่าทั้งหมดเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักพัฒนาเนี่ยได้ลองใช้ก่อน ไม่ใช่ให้พวกเราเนี่ยได้ลองใช้เนาะเขาต้องการให้นักพัฒนาได้ลองใช้แล้วก็เอาไปพัฒนากับแอปพลิเคชันต่างๆที่เขากำลังทำอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ iOS สิบแปด Beta ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ลองหรือว่าไปลองมาแล้วนะคะ รู้สึกยังไงก็อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ceemeagain ด้วยนะคะ
ช่วงนี้ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเพจของ C นะคะ ceemeagain เนี่ยนะคะ จะมีช่องทางที่ชัดเจนเลยเป็นเพจทางการที่มี Meta Verify ติ๊กถูกสีฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นเพจที่ปลอมแปลงซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตรวจจับได้มากถึง สองร้อย เพจที่แอบอ้างเป็นเพจเราก็ระวังตัวกันด้วยอย่าไปหลงเชื่อในการซื้อสินค้ากับเพจที่ไม่ใช่เรานะคะ ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันอย่าลืมไปติดตามกันในช่องทางโซเชียลที่ซีขึ้นให้นี้เป็นช่องทางที่ถูกต้องของเรานะคะ